สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาอัปเดตบ้านโครงการนะคะ ตัวนี้โครงการของเราจะอยู่ที่พิกัดหนองขอนนะคะ หรือว่าซอยไร่แลนด์นั่นเอง ซึ่งห่างจากตัวเมืองหัวหินประมาณ 7-8 กิโลเมตรนะคะ ก็คือขับรถมาประมาณ 20 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ก็ถึงแล้ว จะบอกว่าทำเลดีมากๆเลยนะคะ ไม่แออัด ตรงนี้จะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ เราก็จะมาอัปเดตในส่วนของโครงสร้างก่อนนะ อันดับแรกเลย เราใช้อิฐแดงทั้งหลังเลยนะคะ หลังคาเป็นเหล็กเต็มวัสดุเกรดคุณภาพหมดเลยนะคะ ตัวนี้เราก็จะอยู่ในขั้นตอนของการกำลังก่อสร้างนะคะ ใครที่สนใจจับจองก็สามารถยื่นเอกสารหรือว่าจองไว้ก่อนได้นะคะ เพราะว่าบ้านเราน่าจะเสร็จภายในเร็วๆนี้ค่ะ ทีนี้เราก็จะมาอัปเดตในส่วนของโครงสร้างก่อน ก็เหลือแค่ขั้นตอนฉาบแล้วก็ทาสีเท่านั้นเลยค่ะ พื้นที่บ้านนะคะเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ เนื้อที่โดยประมาณ 45 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 90 ตารางเมตรนะคะ ตรงนี้เราก็จะมาอัปเดตในส่วนของโครงสร้าง ตรงนี้เป็นพื้นที่หลังบ้านนะคะ เป็นพื้นที่ใช้สอยนะคะ ก็จะมีความกว้างประมาณ 90 ตารางเมตรโดยประมาณนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อที่บริเวณรอบบ้านนะคะ พื้นที่โล่งตรงนี้เราก็กำลังมีแผนจะขึ้นอีกประมาณ 6 หลังนะคะ ใครสนใจสามารถจับจองยื่นเอกสารได้เลยนะคะทุกคน ราคาเริ่มต้นที่ 2.55 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ พร้อมโรงจอดรถหน้าบ้านนะคะ พื้นที่กว้างมากๆ สนใจยื่นเอกสารก่อนได้เลยนะคะ บ้านของเราไม่ต้องมีมัดจำ ไม่ต้องมีค่าจอง ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ ไม่มีค่ายื่นเอกสารค่ะ ยื่นผ่านนัดโอนเป็นเจ้าของบ้านได้เลย